ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ตอนนี้ไปก็มาฟังเรื่องราวของพระนางสามาวดีต่อไป สำหรับเรื่องราวของพระนางสามาวดีตอนนี้ไม่มีเรื่องอะไรที่พระนางสามาวดีจะได้รับความดีเลย มีแต่มีการถูกกลั่นแกล้งจากพระนางมาคันธียา ฉะนั้นพวกเราเหล่าพุทธบริษัททุกท่าน จงมีความเข้าใจว่าพระนางสามาวดีก็ดี หญิงทั้งห้าร้อยก็ดีเป็นพระโสดาบัน ในเมื่อเป็นพระโสดาบันและยังถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังมีร่างกายอยู่ ขณะใดที่เรายังมีร่างกายอยู่กรรมทั้งสองประการย่อมให้ผล คือขณะใดที่กรรมที่เป็นกุศลเดิมสนองเราก็มีความสุข กรรมที่เป็นอกุศลเดิมสนองเราก็มีความทุกข์ ฉะนั้นการเกิดจึงเป็นของไม่ดี จะเกิดกี่ชาติก็ดูพระนางสามาวดีก็แล้วกัน พระนางสามาวดีพร้อมหญิงห้าร้อยท่านเป็นพระโสดาบัน ท่านยังถูกกลั่นแกล้งถึงขนาดนี้ ในเมื่อพวกเราทั้งหลายมีความดีเท่าพระนางสามาวดีแล้วหรือยังก็ไม่ทราบ เรื่องที่จะไม่ถูกกลั่นแกล้งนั้นไม่มี ก็ถือว่าเรื่องถูกกลั่นแกล้งนั้นเป็นของธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก และขึ้นชื่อว่าคนเลวอย่างพระนางมาคันธียา จะเป็นพระนางมาคันธียาหรือใครก็ตามถ้าเลวแล้วก็เอาดีไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันจึงทรงสอน ว่าอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ต้องแปลเป็นใจความว่าจงอย่าคบคนเลว จงคบแต่คนดีจงบูชาแต่บุคคลที่ควรบูชา และก็สำหรับคนเลวนี่ผมลองมาแล้วไม่มีดีแน่ ทำยังไงก็เอาดีไม่ได้ สำหรับคนดีก็เช่นเดียวกันยังไงไงท่านก็ดีไม่มีเลวเหมือนกัน คนดีเราต้องบูชาคนเลวคงเหวี่ยงทิ้งไปไม่สนใจกับคนเลว ฉะนั้นการสงเคราะห์ก็ควรจะสงเคราะห์เฉพาะคนดีเขาให้เราจึงให้เขาไม่ให้เราจงอย่าให้ เป็นว่าตอนนี้ก็มาฟังเรื่องราวของนางสามาวดีต่อไปผมเป็นคนพูดมาก ดีไม่ดีที่พูดป่วยไปอีก เป็นว่าพระนางสามาวดีได้ดีตอนนี้ดีใหญ่รับพรพิเศษ มีโอกาสพบองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ได้ทั้งภายนอกและภายใน และนอกจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยังส่งพระอานนท์มาประจำพระอานนท์นี่เป็นพระสำคัญมาก เจริญศรัทธาคนดีมาก ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่เป็นพระเป็นเณร และเป็นอุบาสกอุบาสิกา จงดูตัวอย่างพระอานนท์เป็นสำคัญจะเป็นคนเห็นกับตัว ใช้ปัญญาให้มากคำสั่งใดๆรับวาจาจากบุคคลผู้ใดเข้าใจวาจาเขาให้ดี ปัญญาของคนนี้จะรู้ได้จากการรับคำสั่ง หรือว่าฟังคำพูด คนเลวคิดอย่างเดียวว่าฉันจะพูดอะไรใครก็พูดอะไรมาไม่ฟังเราพบกันเยอะ ตอนนี้ไปก็มาเล่ากันต่อไปเดี๋ยวจะยุ่งใหญ่ หมดเวลาไปสี่นาทีแล้ว เป็นนั้นว่าพระนางมังคณิยาเจ็บใจหนัก จะแกล้งให้มันตายมันกลับได้ดีเป็นกรณีพิเศษ หาโอกาสใหม่ ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา วัดมีพระห้าหกสิบองค์เขาบอกว่าเป็นวัดร้างอย่างได้ อย่างนี้ก็ไม่ควรจะเจ็บใจเพราะเขาเป็นคนเลว เป็นหวัดครับ เป็นว่าคิดต่อไปวันหนึ่งเป็นเวลาที่พระราชาเสวยน้ำจันทร์ น้ำจันทร์ก็คือดื่มเหล้า เขาเรียกน้ำจันทร์ ทำไมจึงเรียกอย่างนั้นผมก็ไม่ทราบมันหอมหรือไงไม่ทราบไอ้เหล้า มันหอมสำหรับคนชอบเมา แต่มันเหม็นสำหรับคนอย่างผมคนอย่างผมกินเหล้าไม่เป็นมาตั้งแต่เกิด เวลานั้นนาง นางมาคณิยาคิดได้ว่าคราวนี้ต้องเอานางสามาวดีให้ตายให้ได้ จึงได้ส่งข่าวไปถึงท่านอาเวลานั้นท่านอาเป็นปุโรหิต บอกว่าจงเอาไก่เป็นมาแปดตัว เอาไก่ตายมาแปดตัว แล้วก็เวลามาต้องยืนที่บันไดอย่าเพิ่งขึ้นมาข้างบนเมื่อเรียกขึ้นมาก็จงอย่าขึ้น เมื่ออาเอาไก่เป็นไก่ตายมาครบอย่างละแปดตัวแล้วก็มายืนที่บันได ส่งข่าวกับเจ้าพนักงานว่าเวลานี้เอาไก่มาแล้ว พระนางมาคันธยาก็กราบทูลพระเจ้าอุเทนว่าทรงเสวยน้ำจันทร์แบบนี้ ถ้าได้แกงไก่ผสมจะดี เจ้าอุเทนบอกว่าเออดีเหมือนกันนะ ฉันอยากจะกินเหล้ากับแกงอ่อมไก่ ใครจะเป็นคนทำพระนางมังคติยาก็บอกว่าให้พระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยว่างอยู่ไม่มีงานทำก็แล้วแกงก็แล้วกัน พระเจ้าเทนก็เห็นชอบ จึงได้ให้สัญญากับเจ้าท่านอา ให้เอาไก่เป็นไปให้พระนางสามาวดี ว่าขอจงแกงมาถวายพระราชาจะเสวยร่วมกับน้ำจันทร์ เมื่อบรรดา คนที่นำไปนั้นคืออานำไป ถ้าคนที่นำไปเจ้าพนักงานนำไป ให้พระนางสามาวดีมันเป็นไก่เป็นนี่ พระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยท่านเป็นพระโสดาบันไม่ละเมิดศีลห้า จำไว้นะว่าพระโสดาบันทรงแค่ศีลห้า ยังมีผัวมีเมียได้ ก็บอกว่าถ้าไก่เป็นฉันไม่ฆ่า หากว่าเป็นไก่ตายฉันก็จะทำพนักงานงานก็มารายงานบอกเวลานี้พระนางสามาวดีไม่ยอม แกงไก่พระเจ้าค่ะ เพราะไอ้คนนี้ก็รับจ้างรางวัลเหมือนกันได้รับสินบน จะไม่บอกว่าไก่เป็นไก่ตายเขาไม่พูดไม่ไม่ไม่พระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยไม่ยอมแกงไก่พระเจ้าค่ะ พระนางมังคณิยาก็กราบทูลพระราชาว่าดูสิ นางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยมันนอกใจพระองค์ สั่งให้แกงไก่ถวายพระองค์มันไม่ทำพระเจ้าเทงก็เฉยก็รู้แล้วว่ามาคันธยาเป็นคนเลวเลยไม่อยากจะเชื่อ นางก็พูดต่อไปว่าคำสั่งเขาออกคำสั่งใหม่ให้แกงถวายพระสมณะโคดม พระเจ้าเทนบอกเออก็ดีเหมือนกัน ก็มีคำสั่งบอกว่าให้นางทั้งห้าร้อยแกงไก่ถวายพระสมณะโคดม ตอนนี้เจ้าอามอบไก่ตายทั้งแปดตัวให้กับคนรับใช้ไป เมื่อไปถึงพระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยก็บอกว่าเชิญเลยเถอะถ้าไก่ตายเท่าไหร่ก็ทำเลยยอมทำเจ้าหน้าที่ก็มารายงานพระนางมาคันธยาว่าพระนางสามาวดีพร้อมทำพระเจ้าค่ะ เพื่อจะถวายพระสมณะโคดม แต่เขาไม่ได้บอกว่าไก่ตาย ตายแล้ว พระนางมังคณิยาก็กราบทูลพระราชาว่าดูสิ หญิงพวกนี้มันไม่รู้คุณของพระองค์ ให้แกงไก่เพื่อพระองค์มันไม่ยอมแกง แต่แกงไก่เพื่อพระสมณะโคดมมันพร้อมแกงนี่แสดงมันนอกใจมาก พระเจ้าอุเทนฟังแล้วก็เฉยๆรู้ว่าอีหญิงกากคนนี้มันเลวแสนเลว ก็ช่างไรพระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยเป็นมิตรที่ดีของพระองค์พระองค์คิดไว้เสมอ ยังชื่นใจจับใจในความดีของนางสามาวดี งานนี้ผ่านไปไม่สำเร็จ พระนางมังคณิยาก็คิดใหม่ วันหนึ่งพระราชากำลังเล่นกีฬา อยู่ในพระราชในพระราชอุทยาน จึงได้สั่งให้อา ให้นำผ้ามา ให้ไปที่ปราสาทของพระนางสามาวดี เปิดคลังผ้าแล้วก็คลังน้ำมัน ให้หญิงทั้งหมดเข้าไปในห้องลั่นกุญแจข้างนอก เพราะหน้าต่างมันเล็กๆออกไม่ได้ ลั่นกุญแจข้างนอกให้ผ้าชุบน้ำมันพันเสา แล้วก็จุดไฟ เมื่อท่านเจ้าอามาคันธิยพราหมณ์ทำอย่างนั้นหญิงห้าร้อยก็ถามว่าทำเพื่ออะไร เขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าพระราชฐานย่อมมีภัยจากสัตว์ร้าย ปลวกละมอดมันจะกินเสาไม่กินขวาพระราชาสั่งผ้าชุบน้ำมันพันเสากันสัตว์ไม่ขึ้นไปรบกวน แล้วขอพระนางทั้งหมดเข้าไปในห้อง ห้องใครห้องมันที่อยู่ แล้วพระโฉมตรูก็เอาใส่กุญแจข้างนอกออกไม่ได้ พันเสร็จเรียบร้อยแล้วราดน้ำมันโชแล้วก็จุดไฟจุดหมดรอบตัว หญิงทั้งหลายอยู่ข้างในหนีไม่ได้ พระนางสามาวดีก็ให้โอวาทกับบรรดาหญิงทั้งหลายว่าเจ้าทั้งหลายจงอย่าโกรธในมาคันธิยพราหมณ์ อย่าโกรธในใครทั้งหมดการถูกเผาอย่างนี้เราไม่เผาชาตินี้ชาติเดียว เราอาจจะถูกเผามาแล้วในชาติไม่ถ้วนเพราะกรรมที่เป็นกุศล ขอทุกคนตัดสินใจเพื่อขันธ์ห้า จงพิจารณาอาการสามสิบสองของร่างกายว่าร่างกายนี้ไม่มีอะไรดี อาการสามสิบสองทั้งหมดมันเป็นสภาพความสกปรกและไม่เที่ยงแท้แน่นอน จิตที่เราจะพึงทำก็คือนะคือปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรไม่ยึดถือร่างกายเป็นสำคัญ ขึ้นชื่อว่าความตายเป็นธรรมดาของร่างกายทั้งหมด แต่ถ้าเราจะตายคราวนี้ก็ขอให้ตายไปอยู่ที่ดีไม่ใช่ตายไปอยู่ที่ชั่ว ถ้าใครทำจิตของตัวให้หม่นหมองโกรธใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่ามี ความวิปฏิสารเดือดร้อนจากทุกขเวทนา กรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะรุมเราทำไปอบายภูมิจงอย่าทำทำใจเป็นสุข หญิงทั้งหลายเหล่านั้นพิจารณาทุกขเวทนาที่เข้ามาถึงว่าการเกิดมันไม่ดีอย่างนี้ ตามที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสั่งสอน เราทำความดีแสนดีแต่ศัตรูก็มีตลอดเวลา ในที่สุดเพลิงก็เผาผลาญหญิงทั้งห้าร้อยตายหมด แต่ว่าก่อนที่จะตายบางท่านก็ยังทรงอยู่ในความเป็นพระโสดาบัน บางส่วนเป็นพระสกิทาคามีบางส่วนเป็นพระอนาคามี เรียกว่าความดีสูงสุดขึ้นไป เมื่อพระราชาทรงทราบคือพระเจ้าเทนทรงทราบว่า ปราสาทของหญิงทั้งห้าร้อยไหม้ไฟ คิดได้ทันทีว่ากรรมนี้ไม่ใช่ใครแน่นอน ต้องเป็นแม่ มาคันติยาแกล้งแน่นอน การประหารประหารเขานี้ต้องไม่ใช่ใครแน่ แต่ก็ไม่แสดงอาการอะไรออกมารีบวิ่งมาจากสนามกีฬา มาถึงก็บัญชาการให้ดับไฟ ทุกคนก็ทำการดับไฟเมื่อไฟดับเสร็จ ก็ปรากฏว่าหญิงทั้งห้าร้อยมีพระนางสามาวดีเป็นประธานเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันหมด หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาต่อไป เล่าเรื่องต่อไปว่าพระเจ้าอุเทนนี่เป็นพระราชา ตามธรรมดาคนที่จะเป็นพระราชานี่ต้องเป็นคนฉลาด ถ้าไม่ฉลาดก็ไม่มีอำนาจคุมใจคนได้ เพราะไม่ใช่คนสองคนไม่ใช่ว่าจะมีแต่แค่เมียสามคน พระราชาต้องปกครองคนทั้งประเทศ ถ้าขาดความฉลาดและปกครองไม่ได้เขาเหยียบย่ำตายหมด สมเด็จพระบรมสุคตทรงแสดงว่า ในเวลานั้นพระเจ้าอุเทน มีความรู้สึกว่ากรรมนี้ไม่ใช่ใครแน่ต้องมีพระนางมังคติยาทำแต่ว่าถ้าเราจะใช้กำลังหักหาญเข้าสอบสวนและกำลังของโทสะ ตั้งท่าวางอำนาจนางมังคติยาต้องไม่รับแน่ เมื่อเธอไม่รับคนที่ลงมือทำก็ไม่รับ พระผู้ถูกกระทำก็ตายไปหมดแล้วเราก็หาหลักฐานอะไรไม่ได้ เป็นนว่านางสามาวดีจอมใจคือว่าเป็นที่พึ่งขององค์ก็ต้องตายเปล่าพร้อมด้วยหญิงห้าร้อย เราจะต้องทำใจดีสู้เสือ ทำไปยิ้มแย้มแจ่มใสก็เรียกว่ามายากษัตริย์ มายากษัตริย์นี่กลัวก็ต้องทำเป็นเหมือนไม่กลัว โกรธต้องทำเป็นเหมือนไม่โกรธ เสียใจต้องทำเป็นเหมือนไม่เสียใจ ต้องมีกำลังใจเข้มแข็งต้องทำได้ พระองค์จึงได้ทรง ทำพระพักตร์เฉยๆแล้วพูดกับบรรดาเหล่าอมาตย์ข้าราชบริพารที่แวดล้อมอยู่ที่ที่นั้นเป็นธรรมดา เรื่องใหญ่มันเกิดขึ้นทุกคนก็ต้องมาแวดล้อมพระราชา เวลาปราสาทไหม้ก็ต้องช่วยกันใครมีงานก็ต้องทิ้งแล้วมาช่วยกันพระราชาลงวิ่งมาแล้วคนอื่นไม่วิ่งก็เจ๊งแล้ว พระองค์จึงได้ทรงตรัสดังๆว่า แม้กรรมนี้ใครทำนะ มันช่างดีแสนดี ด้วยความจริงพระนางสามาวดีก็ดี หญิงตั้งห้าร้อยก็ดีที่มีชีวิตอยู่เราไม่ได้มีความสุขเลย จะสังเกตได้ว่าเธอเอาใจออกห่างอยู่เสมอ อันดับแรกเอาใจออกห่างเจาะฝาดูคนข้างนอก แสดงว่านางนี่มีจิตกำเริบในด้านด้านกามารมณ์ นิยมกามารมณ์เป็นเครื่องยิ่งใหญ่ เราให้แล้วเท่าไรเธอไม่พอ ยังจะเอาใจจดจ่อหาคนข้างนอกเข้ามาอีกนี่เป็นข้อที่หนึ่ง แล้วข้อที่สอง เธอเอาพินเอาเอางูเข้ามาใส่ในพินเพื่อจะล้างชีวิตเราให้ตาย ข้อที่สามเรื่องไก่ เราจะให้แกงไก่กินกับเหล้า แต่เธอนั่นเล่าบอกว่าฉันไม่ทำ ถ้าบอกให้ทำถวายพระเธอทำนี่มันก็เป็นเรื่องแปลกเราต้องหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ที่เป็นนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยอยู่ไม่ได้มีความสุข เวลาที่ฉันไปนอนที่ตำหนักนั้นเมื่อไรใจฉันก็ไม่สบาย ต้องนอนหวาดระแวงอยู่เสมอหลับไม่สนิทคิดว่าจะมีอันตรายเมื่อไรก็ไม่ทราบ ฉะนั้นการที่บุคคลที่เผานางสามาวดีพร้อมหญิงห้าร้อยนี้ ฉันคิดว่าจะเป็นคนที่มีความรักและความเมตตาปราณีในฉัน ฉันปลื้มใจมากถ้าหากว่าฉันจะลงออกคำสั่ง สั่งให้ประหารหญิงห้าร้อยนี่เพราะการที่ระแวงสงสัยเขาชาวบ้านก็กระกระหานินทาได้ เพราะเหตุผลใดๆที่กล่าวไปเขาก็มองไม่เห็นฉันก็เป็นคนเสีย แต่เวลานี้ฉันสุขใจแล้ว เพื่อคนที่มีความน้ำใจเป็นแก้วใสสะอาดปราศจากหวังหวังดีกับฉัน เขาทำทำให้ฉันสบายใจตอนนี้ไปฉันยังหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ทราบว่าใครหนอเป็นคนทำถ้าทราบแล้วจะมอบรางวัลให้เป็นกรณีพิเศษ พอท่านกล่าวจบท่านพูดดังๆเวลานั้นพระนางมังคณิยายืนเฝ้าอยู่ใกล้ๆจึงเข้าไปกราบ แทบพระบาทของของของพระองค์แล้วจึงกล่าวว่า กรรมอันนี้หม่อมฉันทำเองพระพุทธเจ้าข้า ทั้งนี้เพราะว่ามีความปรารถนามีความกตัญญูรู้คุณในพระองค์ แล้วก็แต่อาศัยความเมตตาปราณีจากพระองค์จึงมีความสุข เห็นว่าอีหญิงห้าร้อยคนนี้มันคิดนอกใจจะฆ่าพระองค์ตามที่หม่อมฉันกราบทูลแล้ว และพระองค์ก็ทรงทราบแล้วถึงผลที่การกระทำฉะนั้นหม่อมฉันอดใจไม่ไหว ถ้าพระองค์ต้องตายไปเนี่ยหม่อมฉันก็หมดความสุข จะมีแต่ความทุกข์จึงเสี่ยงกรรมกระทำลงไปพระเจ้าข้าเพื่อพระองค์โดยแท้ พระเจ้าเทียนทรงฟังก็แสดงให้การดีใจปลาบปลื้มยิ้มแย้มแจ่มใส ว่าเออพี่คิดแล้วว่าคงไม่ใช่ใครนะ ต้องเป็นน้องแน่ที่มีความหวังดีต่อพี่ จึงมอบรางวัลให้เป็นกรณีพิเศษ จะแต่งตั้งเป็นเอกอัครมเหสีหรือเปล่าก็ไม่ทราบอัครมเหสีนั้นเป็นแล้วแต่เอกหรือไม่เอกไม่ทราบ เพราะยังมีพระนางวาสุนตาอีกท่านหนึ่งองค์นี้เงียบสงัดไม่มีเรื่อง ได้รวมความมาจำประกาศว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปรางวัลใหญ่จะมีกับเจ้าและญาติของเจ้า ถ้าเจ้ามีญาติเท่าไรประกาศให้มาให้พร้อมกันจะมอบรางวัลให้เป็นกรณีพิเศษ สำหรับเธอนี้ก็เช่นเดียวกันจะแต่งตั้งเป็นเอกอัครมเหสี เป็นสตรีผู้เลิศในประเทศนี้อรบรรดาท่านพุทธบริษัท มองดูเวลามันก็หมดเวลาที่จะพูดเรื่องราวนี้พอดี ตอนนี้ไปก็มาคุยกันถึงเรื่องกฎของกรรม พวกท่านที่ฟังมาแล้วนี่อย่าฟังเฉยๆนะ สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิรู้จักภาวะพระนิพพานจิตใจเข้าถึงพระนิพพาน จงใช้กำลังของอตีตังสยานถ้าหากสามารถทำได้ เวลาฟังเรื่องราวอะไรก็ตามฟังเทศก็ดีฟังเขาพูดก็ดี ควรจะใช้วิชานี้ทบทวนไว้เสมอว่าสิ่งที่แล้วเขาพูดมาเป็นมีสภาพเป็นยังไงมีความจริงเป็นยังไง คนนั้นหลายเหล่านั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกรรมที่เขาทำทำประเภทไหนให้ทราบผล ถ้าทุกคนฝึกไว้อย่างนี้จะมีอาการคล่องตัว และก็จงจำไว้เสมอว่าพระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยเป็นคนดีแต่ต้องถูกเผา ดีแสนดีก็ถูกเผา ดีแสนดีก็ตายดีแสนดีก็ถูกกลั่นแกล้ง สำหรับคนระยำอย่างนางมังคณิยากลับได้ดี มีความสุขในการการเชิดหน้าชูตาจากพระราชา นี่มันก็เป็นไปได้นะทั้งอดีตที่ทั้งอดีตที่แล้วมาก็ดี ในปัจจุบันก็ดีมันก็มีอย่างนี้ได้คนเลวแสนเลวแต่ผู้ใหญ่เห็นว่าดี อย่างนี้มีถมไปคำว่าผู้ใหญ่ไม่ได้หมายถึงทางราชการนะ หมายถึงคนผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกับพวกเราเรา ท่านอาจจะมีการเข้าใจผิดเพื่อการประจบประแจงของเขาฉะนั้นบรรดาเหล่าเราพุทธบริษัท ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค จงคิดไว้เสมอว่าการเกิดมีร่างกายนี่มันไม่ดี ร่างกายของเรานี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแก่เรื่อยไปทุกวัน มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีการป่วยไข้ไม่สบายเป็นเครื่องริดรอน บั่นทอนจนทั้งชีวิตเราจะต้องตาย เราจะปรารถนาอะไรก็การเกิดต่อไปทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัส ว่าสัพพปาปัสสะกระนังละความชั่วให้หมด กุศลสูปสัมปทาทำแต่ความดี พระจิตตประโยชน์ปันนังทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส และองค์สมเด็จพระบรมโลกเทศก็ทรงยืนยัน ว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมดตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตตรัสเหมือนกันก็ว่า ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเราจะไม่ต้องเกิดต่อไป ขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เรื่องอบายภูมิไม่ได้พบกันแน่การเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นสุรกายสัตว์ที่ฉันไม่มีแน่ มีทางเดียวก้าวหน้าเข้าไปหาพระนิพพาน ฉะนั้นอันดับต้นของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่เป็นพระเป็นเณรอุบาสกอุบาสิกา ตั้งใจคิดไว้ว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง การนินทาว่าร้ายกันการแกล้งเป็นของธรรมดาของการเกิดมาทำจิตให้เป็นสุข กำจัดความทุกข์ในการเข้าถึงพระไตรสรณาคมทั้งสามรายการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และใจเข้าไปถึงศีลทำศีลประจำตัวให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง คิดใจว่ากิจใดที่เราจะต้องสนองคุณพระพุทธเจ้านั่นคือหวังมรรคผาน ตั้งใจไว้เสมอว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกไม่เป็นที่ต้องการสำหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือนิพพาน และก็พยายามบาดประหารความโลภด้วยจาคานุสติกรรมฐาน บาดประหารความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่ ทำลายกิเลสตัวดีคืออุปาทานการยึดมั่นถือมั่นด้วยปัญญา คิดว่าการเกิดมาไม่มีผลอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ท่านญาณบอกหมดเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี